Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
เอาละครับก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะพี่ขอฝากช่องสำรองพี่หน่อยนะฮะชื่อช่องสำรองพี่ก็คือพี่เดฟคูณ2นะครับก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กันด้วยนะฮะพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปไปแล้วนะครับสอนเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นฟรีไฟต่างๆทั่วไปนะฮะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีน้องๆชาวไทยที่น่ารักทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีเช่นเคยเอาละฮะวันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Free Fire อีกครั้งนะฮะวันนี้จะมาประกาศข่าวถึงผู้รอดชีวิตนะทุกท่านนะฮะภายในเกม Free Fire นะฮะณตอนนี้นะฮะทางแฟนเพจการเล่น Free Fire เขาได้ประกาศนะฮะถึงผู้รอดชีวิตทุกท่านนะฮะใน2สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ตั้งแต่วันที่ 20 กันยาถึงวันที่ 3 ตุลา 2563 นะฮะ เขาบอกว่าทีมต่อต้านการใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นได้ทำการแบน ID นะฮะภายในเกม Free Fire นะฮะ จำนวน 833,867 ID นะฮะอย่างถาวร แล้วก็เขาบอกว่าเราได้รวบรวมทีมงานกำจัดโปร แล้วก็พวกเขาเชี่ยวชาญในการตามล่าเหล่าผู้กระทำผิด แล้วก็อะไรเพื่อให้ผู้เล่นได้มั่นใจว่าเราได้ทำการแบนอย่างถูกต้องนะฮะและเรามีความมุ่งมั่นในการรักษา ระบบเกมที่มีความยุติธรรมและความปลอดภัยและเพื่อประสบการณ์เล่นเกมที่ดีที่สุดและแก่ผู้เล่นทุกท่าน โดยผู้เล่นทีม ไหนวะโดยผู้เล่นที่มีการใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นจะถูกแบน ID อย่างถาวร แล้วก็เขาบอกเราขอย้ำนะผู้เล่นที่ทุกท่านอีกครั้งว่า อย่าทำการล็อกอินนะฮะเกม Free Fire ผ่าน แอปนะฮะแอปที่ไม่ใช่ ของเกม Free Fire นะฮะตอนเราล็อกอินหรือเข้าเกมนะฮะเราต้องล็อกอินผ่านเกม Free Fire โดยตรงนะฮะเข้า Google Play พิมพ์ Free Fire โดยตรงนะฮะอย่าล็อกอินผ่านโปรแกรมหรือแอปนะที่ แบบว่าหลอกให้เราเข้าไปนะหรือทำให้ว่าบอกว่าโปรแกรมตัวนี้ช่วยในการเล่นเกม Free Fire ให้ลื่นขึ้นสามารถล็อกอินผ่าน แอปตัวนี้ได้เลยนะฮะตัวนี้จะทำให้น้องๆโดนแบนได้นะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ล็อกอินผ่านเกมโดยตรงนะฮะมันเป็นล็อกอินผ่านตัว ทำให้บูตโทรศัพท์เร็วขึ้นก็อาจจะโดนแบนได้นะครับเพราะเขาประกาศมาดังนี้ เขาบอกว่าห้ามเด็ดขาดเลยนะฮะห้ามนะฮะต้องล็อกอินผ่านเกมโดยตรงนะฮะ ไม่งั้นน้องก็อาจจะถูกแบนได้ และท่านสามารถรายงานปัญหาการพบผู้เล่นที่แบบใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นผ่านระบบรายงานได้นะฮะภายในเกม Free Fire นะฮะ หรือว่าแจ้งมาผ่านทางเว็บไซต์ Garenafreefire ได้นะ นี่เลยฮะตามนี้เลยนะฮะแล้วเขาก็จะมี บอร์ดบอกนะฮะว่าประกาศแบนผู้เล่นกระทำผิด2สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะตาม ระยะเวลานะฮะ20นะฮะกันยาถึง3ตุลานะฮะ833,867นะฮะ แล้วก็เขาบอกว่า ผู้เล่น 42% นะคนที่ถูกรายงานโดยผู้เล่นนะฮะ ก็ประมาณ 42% นะฮะ เขาอาจจะรายงานแบบว่าบางคนก็เล่นเก่งนะฮะยิงหัวเก่งเกินก็โดนรายงานนะฮะภายในเกมนะฮะ ก็รายงานมาทั้งหมด 42% นะฮะบางคนก็ไม่รู้ว่าโปรหรือแหลกหรืออะไรก็กดรายงานภายในเกมนะ และก็มีตารางกราฟบอกนะครับว่าใน2สัปดาห์นี้นะฮะ รูปแบบการใช้งานโปรแกรมมีอะไรกันบ้างนะที่โดนนะฮะ 19% นะฮะวาร์ปนะฮะใช้วาร์ปได้ 10% นี่อื่นๆนะฮะอื่นๆนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่ามันมีรูปแบบไหนกันบ้างนะอื่นๆนะฮะ 8% ก็เสามนุษย์นะฮะอันนี้ก็ไม่เข้าใจมันคือรูปแบบยังไงโปรนะฮะ31นะฮะก็คือ 31% นี่ก็คือทะลุกำแพงนะ แล้วก็อันที่เยอะที่สุดนะฮะรูปแบบโปรนะฮะก็คือ 32% นะฮะที่เจอเยอะที่สุดและโดนแบนเยอะที่สุดก็คือ โปรล็อกหัวนั่นเองนะฮะก็เยอะที่สุดเลยนะฮะในกี่อันดับวะ1 2 3 4 5 อันดับนะฮะโปรนี่มาแรงมากเลยนะโปรล็อกหัวที่โดนกันเยอะมากเลยนะฮะเพราะว่าทุกโปรน่าจะมีล็อกหัวอยู่แล้วล่ะนะฮะ ว้าพวกอะไรนี่มันก็เป็นลูกกระจอกไปเลยนะฮะแต่ตัวสำคัญตัวแบบว่าตัวบู๊เลยก็คือโปรล็อกหัวนะฮะก็โดนแบนไปทั้งหมดก็คือ อย่างที่บอกนะฮะ 833,867 ID นะฮะโดนแบนถาวรนะครับไม่มีการชั่วคราวแน่นอน แล้วก็ ผู้ถูกลงโทษนะฮะในการเล่นกับผู้กระทำผิดนะฮะ อย่างน้องถ้าน้องเล่นกับโปรด้วยนะฮะเล่นหลายๆตานะฮะแต่น้องจะไม่โดนแบนนะฮะแต่น้องแค่โดนถูกทำโทษนะฮะ ใครที่เล่นกับโปรหลายๆรอบให้โปรช่วยดันแรงแบกแรงนะฮะไม่ว่าจะเป็นโหมด 4v4 หรือว่า โหมดทั่วไปหรือโหมดแรงจัดอันดับนะฮะน้องก็ อาจจะโดนทำโทษได้นะฮะแต่ไม่ถึงกับโดนแบนถาวรอาจจะโดนรีแรงหรืออะไรนะฮะทั่วไปนะฮะ ก็ใน2สัปดาห์นี้ก็โดนแบนทั้งหมดก็คือ 39,586 คนนะฮะ สุดจัดประหลัดบอกแล้วก็เราได้เพิ่มมาตรการนะฮะการป้องกันแฮ็กเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เล่นใช้ ID ปลอมนะฮะ ID ปลอมนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าโปรมันอาจจะมี ปลอมแปลง ID ให้ซ้ำกับผู้เล่นปกติหรือเปล่านะฮะบางคน เล่นปกตินะฮะแต่ไปเอา ID คนเล่นปกติมาเขาเรียกว่าอะไรนะฮะมาแฮกมา ไอพวกโปรนะฮะมาแฮกเอามา ID มาซ้ำกับผู้เล่นปกติ และผู้เล่นปกติก็อาจจะโดนแบนนะฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะโดนหรือเปล่านะฮะบางคนแม่ง บิใช้โปรแล้วบอกว่า มันสามารถที่จะแบบว่าป้องกันให้ไม่ให้ GM โดนแบนได้ไม่ให้ GM แบนได้นั่นเอง โอเคนะครับก็เพิ่งประกาศมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะฮะในแฟนเพจ Garenafreefire นะฮะ สำหรับน้องๆคนไหนนะฮะที่โดนแบน มั่วนะฮะ GM แบนโคตรมั่วนะฮะก็สามารถ เข้าไปแจ้งได้นะฮะในเว็บ Garenafreefire นะฮะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะสำหรับคนไหนที่โดนแบนแบบมั่วๆนะฮะไม่ได้ใช้โปรแต่แหลกนะฮะก็สามารถมายื่นโต้แย้งได้นะฮะในแฟนเพจ Garenafreefire หรือว่าในเว็บไซต์นะฮะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ให้น้องใต้คลิป โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะก็สำหรับ ID พี่ก็ไม่ได้โดนแบนนะครับพี่ก็ บางทีเน็ตหลุดมั่งดับมั่งก็วาร์ปมั่งนะฮะแต่ก็โดนรายงานเหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่ถึงกับโดนแบนแบบถาวรนะครับเพราะพี่ไม่ใช้โปรนะฮะพี่ก็แค่แหลกเฉยๆ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ฮะมาประกาศข่าวสารให้น้องๆในช่องพี่เดฟรู้กันนะฮะว่า GM เขาได้ทำการ แบนนะฮะ 833,867 ID อย่างถาวรนะฮะใครที่รอดชีวิตไปก็ โชคดีนะครับโอ้แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย